ก่อนหน้านี้ผมเคยเป็นศิลปินมาก่อน แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่เหมือนผมพักการงานไปโฟกัสเรื่องการเรียนอยู่พักหนึ่ง แล้วมันก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยพี่วูด 4NOLOGUE ติดต่อมาครับบอกว่าอยากให้มาออดิชั่น ซึ่งตอนนั้นมันเป็นจุดที่แบบผมเริ่มเหนื่อยกับทุกๆอย่างอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอาวะลองมาครั้งสุดท้ายก็ได้ แล้วก็ผ่านการออดิชั่นอะไรก็ยังมาอยู่ตรงนี้แล้วฮะ
ความไม่ทิ้งความฝันมั้งครับ คือแต่ก่อนผมเคยเป็นศิลปินแล้วเหมือนค่ายได้ปิดตัวลงไป แล้วก็เป็นช่วงที่ผมไม่มีอะไรทำอ่ะเรียนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับจนพี่วุฒิเขาชวนผมมาลองทำโปรเจกต์นี้ ผมรู้สึกว่ามันเป็นการต่อความฝันของผมที่ผมอยากทำเราจะลองทำมันอีกสักตั้งดูดีไหมทำให้มันรู้ว่าตัวเองอ่ะจะมาทางนี้จริงๆหรือเปล่าเลยลองทำดูแล้วเราก็มาทางนี้จริงๆครับ
สิ่งที่ทำให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นคุณพ่อกับคุณแม่ครับ ที่คอยสนับสนุนทุกด้านทางด้านการเรียนการทำงานทุกๆอย่างคอยไปรับไปส่ง คอยให้เงินสนับสนุนอะไรเงี้ยครับผม
ผมมองพวกเขาเป็นกำลังใจอะครับ ซึ่งแบบพอเราได้มาออกงานได้มาเจอพวกเขาเนี่ย มันเหมือนเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เรามีแรงสู้ต่อแบบฮึบไปเรื่อยๆ
กำลังใจครับ มันเป็นแบบสิ่งที่เติมพลังเหมือนน้ำดื่มชูกำลังมั้ง
คิดว่าคงเห็นกำลังใจแล้วก็แรงผลักดันในการทำงานของผมครับ
ตาครับ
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 กอด
กอดครับ
กอดครับ
หมูปิ้ง
ข้าวเหนียวไก่หมูปิ้ง
ข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ
เอ้ยกาแฟกาแฟกาแฟ
กาแฟครับเฮ้ยได้สองอย่างเลยกาแฟก็ได้ครับ
ชาครับ
ไอจีครับ
ใช่ปะ ตัดไอจีครับ
ไอจีครับผม
อยากไปเกาหลีเพราะว่าอาหารอร่อย
ในทางไหนฮะเที่ยวเหรอผมไม่เคยไปจีนเลยอะ ผมไม่เคยไปจีนเลยเคยไปเกาหลีครั้งเดียวตอนเด็ก เฮ้ยผมตอบไม่ได้ผมไม่เคยไป จีนแล้วกันเพราะผมไม่เคยไปจีน
เกาหลีครับ
แฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋อ ผมยังดูไม่หมดเลยพี่ เนี่ย นี่ไง ผมรู้ว่าผมโดน spoil แฮร์รี่พอตเตอร์มาแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วกันครับ
แฟนตาสติกบีสครับผม
สองอย่างได้ไหมทะเล
ทะเลฮะ ทะเลครับ
ผมยาวครับ
ผมยาว
สาวผมยาวครับผม
คนดำ
ดำครับ
โทนขาวครับ
หนังฆาตกรรม
ผี
หนังผีครับผม
ฟุตบอล
ฟุตบอล
บาสเกตบอลครับ
วิ่ง
วิ่งครับ
วิ่งครับผม
ดีที่สุดแหละดีที่สุด
ยังครับรู้สึกว่าทุกๆวันเราจะดีขึ้นกว่าเดิม ครับผม
เรียกว่าอะไรอ่ะไม่
แล้วพบกันที่
Rabbit Today ครับผม